บายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนป่าลุง วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินจิพาไปตับหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ บาย หน่อไม้หลังบ้านเนี่ยพี่น้องจ้า แดดก็ออกตอนค่ำยามแลง4 โมงกว่าแล้วจ้า ถนนหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ หลายวันแล้วไม่ได้มาซับหน่อไม้จักที นี่ก้อนหน่อไม้ งอกเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ยายดวนจิพาซับหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ ยายดวนหาอยู่หากินวันนี้ ไม่ได้ไปไหนดอกพี่น้องจ้า อยู่บ้านจ้า แล้วยายดวนจิพาซับหน่อไม้เด้อวันนี้ การถ่ายก็มีอุปสรรคจ้า เสียงเครื่องตัดไม้เขา อ้วๆเลยพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาซับหน่อไม้นำกัน ยามค่ำอึ๊บ ค่ะ โอ้ย เสียงเครื่องตัดหญ้าก็ดังดัง เครื่องตัดไม้จ้า โอ้ย นอนนี่ หักเอาเถอะ จ้าจ้าจ้า ตามหนอแล้วจ้า เออป้าลุงทุกผู้ทุกคน มาซับหน่อไม้ละกันเด้อจ้า ขึ้นสูงหมดเลยพี่น้องเอ้ย หน่อนี่งามงามสวยสวยสวยจ้า งามงามพี่น้องจ้า หน่อไม้จ้า มีอีกหน่อหนึ่งเด้อพี่น้องจ้า อ้วๆ เลยจ้า สวยๆ มาเด้อมาช่วยกันสับหน่อไม้ จั่วจั่ว จวดจวด เอ้ย อวบอวบเลยพี่น้องจ้า ฝนตกหน่อไม้ก็เกิดใหม่แล้วจ้า แต่ในกอไผ่นี่น่ากลัว มันมีแต่ไข่มันไข่งูหรือไข่เต่านี่แหละจ้ะ ไข่ยาวๆ แล้วมันก็มีรู มันมีอะไรมาโกยอยู่ในนี่จ้ะ ยายดวนคิดว่ามันจะเป็นงูซะมากกว่า คันว่าเต่ามันจะมาไข่บนนี่บ่ พี่น้องว่ายังไงเนาะ มันไข่เต่าหรือไข่งูอยู่ในโพรง อันนี้ยายดวนจะเอาจอบกับเอาเด้อ เกิดขึ้นมา มันขึ้นมาไม่ได้จ้า เออมาตับหน่อไม้ก็ยายดวนเด้อจ้าเด้อ <laughs> ป๊าด ได้แต่ยอดมา เด้อจ้าเด้อมาช่วยยายดวนตับหน่อไม้ด้า มีแต่หน่อใหญ่ๆเด้อจ้าเด้อ ยายดวนพอเลยจ้ะร้อน พี่น้องจ้า เอาหลายก็กินบ่หมดดอกจ้า นี่ เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ ไม่หวาดไม่ไหว สับแป๊บเดียว เต็มตะกร้าเลย ดูเด้อพี่น้องเด้อ ตะกร้ายายดวนสิหักละ โอ้ย เต็ม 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 เต็มแล้วจ้า ยายดวนพอแล้วจ้า ยายดวนหาอยู่หากินก็จะขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ให้กับยายดวนหาอยู่หากินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ